การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ
มาพูดถึงชาวสิงห์นะครับในช่วงจังหวะของเดือนกันยายนก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ยังคง มีตัวกระตุ้นนะในการใช้ทรัพย์นะแล้วก็รับทรัพย์นะครับเข้ามา ตัวกระตุ้นที่จะในเรื่องของการใช้ทรัพย์นะครับเช่นว่าจะมีการซ่อมแซมนะอย่างบางทีรถเสียมานานนะคิดอยากจะซ่อมแล้วนะก็เอาไปซ่อมแซมเนี่ยรายจ่ายจากเรื่องรถ รายจ่ายจากเรื่องบ้านนะเช่นประตูบ้านเสียของใช้ภายในบ้านนะบางสิ่งบางอย่างเสียไม่ต้องซ่อมแซมเนี่ยนะก็จะมีรายจ่ายแบบนี้นะครับรวมถึงซื้อด้วยนะ ซื้อของอำนวยความสะดวกนะพวกพัดลมอะไรเงี้ยนะครับพวกแอร์เงี้ยนะเข้ามาในบ้านนี้นะครับก็จะมีรายจ่ายในลักษณะแบบนี้แหละนะครับเข้ามานะประปรายนะรวมถึงว่าบางครั้งเนี่ย บางบ้านนะไปอยู่ในแบบว่าญาติญาติใกล้ๆกันนะครับบ้านเราก็โดดเด่นเลยนะ บางทีคนรอบๆข้างนะครับคนในครอบครัวญาติพี่น้องเดือดร้อนนะเดือดร้อน ก็ต้องการที่จะมาหาที่พึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเขาคิดมองซ้ายมองขวาอะไรไม่ออกเนี่ยก็จะมาหาชาวลัคนาราศีสิงห์นะเพราะส่วนใหญ่ราศีสิงห์เนี่ย บางช่วงนะแทบแบบหลายๆคนนะเขาเรียกว่าเกิดมาในเรื่องกำเนิดที่ดีนะ จะมั่งมีจะดูมั่งมีนะเป็นร่มโพร่มไทรนะครับให้กับคนอื่นได้นะครับเห็นหลายๆคนนะครับเพราะชาวสิงห์เองเนี่ยนะครับก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกหยิบยืมนะทางด้านทรัพย์ทางด้านการเงินนะครับหรือว่ามีเหตุให้ต้องใส่ซองนะ บ้างนะครับเพื่อที่จะไปช่วยงานไปช่วยเหลือนะคนรอบข้างคนรอบตัวญาติพี่น้องเนี่ยนะครับ เข้ามานะ ดังนั้นรายจ่ายเนี่ยมันก็จะถือว่าเราสามารถควบคุมได้แต่ก็ถือว่ามากอยู่แหละนะแต่เราก็จะสามารถควบคุมได้ ทีนี้เนี่ยนะครับดาวในลักษณะแบบนี้ ก็จะมีในส่วนของรายรับนะเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะซึ่งในภาคส่วนของรายรับนะครับค่อนข้างดีนะ นั่นแสดงว่าถ้าเราทำธุรกิจ กิจการการงานต่างๆนะครับ ธุรกิจเหล่านั้นนะก็ยังคงเดินหน้าเป็นไปในทางที่ดีไงนะครับรวมถึงว่า ผลกำไรต่างๆในธุรกิจเช่นทำการค้าขายอาหารนะ ว่าได้เงินจากธุรกิจนำเข้าส่งออกอย่างเงี้ยนะครับ เข้ามานะก็จะถือว่าเป็นรายได้ที่มากด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นรายรับกับรายจ่ายเนี่ย เมื่อมา เวทน้ำหนักกันแล้วนะครับพอๆกันเลยนะ แต่ว่า ชาวราศีสิงห์เองนะครับก็จะสามารถบริหารจัดการได้นะในเรื่องของเงินเข้าเงินออกนะครับจนทำให้ว่า มีรายรับนะครับมีเงินเก็บนะมีเงินสะสมเข้ามานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนอกจากจะเรื่องดีจากการเงินนะครับในเรื่องธุรกิจที่ทำแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของความโชคดีนะกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของชาวสิงห์เองด้วยนะเวลาจะเดินทางไปที่ไหนก็ตามแต่เนี่ย ก็อย่าลืมไปไหว้พระนะทำบุญขอพรตามหลักศาสนานะครับแล้วขอเรื่องเดียวเลยนะขอเรื่องความโชคดีนะไม่ว่าโชคดีอะไรที่เราอยากจะปรารถนาเนี่ยนะเรียกว่าคิว เหมือน คิวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้พรเรานะ มาแล้วนะเดือนกันยายนนี้นะครับมีทั้งความโชคดีจากเรื่องธุรกิจต่างๆความโชคดีจากการเงินความโชคดีจากโชคลาภนะครับที่จะมีเข้ามานะให้กับชาวสิงห์เองนะอย่างบางทีเนี่ย ถูกลอตเตอรี่นะฟุกโดยไม่ตั้งใจมันจะมีคำว่าไม่ตั้งใจนะอย่างเงี้ยนะครับเข้ามานะก็จะได้โชคดีโชคลาภเหล่านี้นะครับเข้ามาในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะดังนั้นเนี่ยนะครับถือว่าโดยภาพรวมแล้วนะ สถานการณ์ทางการเงินนะถ้าใครเสียหายอะไรไปมันก็จะดีขึ้นนะต่อให้แบบว่าไปช่วยเหลือคนอื่นเขามีนู่นคนนู้นคนนี้มาขอให้ช่วยนะแต่เราก็ยังสามารถสะสมทรัพย์เพิ่มเติมนะกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของตัวเราได้นั่นเองนะครับ ดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวของ ชาวสิงห์เองเนี่ยนะ กลางเดือนนะเขาก็จะทำการเคลื่อนย้ายออกจากตำแหน่งเกษตราธิบดีคือตำแหน่งที่มาทับลักษณ์ดวงชะตาเนี่ย เข้าไปสู่ในเดือนของภพกดุมภะนะครับ พอเข้าไปสู่กลางๆเดือนนี้นะครับเขาเรียกว่าตัวเราเองนั่นแหละนะเมื่อกี้ปัจจัยเสียหายจากรอบนอกใช่ไหมคราวนี้แหละนะตัวเราเองนั่นแหละนะครับ ก็จะมีเกณฑ์นะใช้เงินใช้ทองของ ตัวเราได้นะครับเช่นซื้อของถูกใจอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงว่าถ้าบางทีนับเงินเยอะนะชาวสิงห์เนี่ยนะก็มีเกณฑ์การที่จะนับเงินผิดพลาดนะถอนเงินเกินอย่างเงี้ยนะครับเก็บเงินมาไม่ครบนะเกิดจากความประมาทนะครับพลาดพลั้ง จากตัวเราเองนั่นแหละนะที่เป็นผู้กระทำนะครับดังนั้นในการเขาเรียกว่า มันมีความเผลอเลอใช่ไหมมีความเผลอเลอเข้ามานะครับก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียทรัพย์นะครับ แล้วก็ระมัดระวังนะในเรื่องของการลืมนู่นลืมนี่นะมีคนอายุเยอะนะลืมปิดแก๊สลืมอะไรเงี้ยนะลืมปิดไฟนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นส่วนที่ต้องระมัดระวังนะเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับกิจการการงานต่างๆของ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีทั้งดาวมฤตยูนะโคจรเข้าไปสถิตถูกไหมในเรื่องของภพการงาน นี่การงานในลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นงานที่มฤตยูมันแปลว่าโดดเดี่ยวใช่ไหมแต่มันดัน ทำอีกอารมณ์หนึ่งด้วยนะก็เช่นว่า ต้องไป ร่วมงานกับคนอื่นเขานะครับบางทีไม่ได้อยากร่วมงานนะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะดังนั้นนะครับใครนะที่จะไปสมัครงานใหม่นะครับบางครั้งเนี่ยนะครับในดาวในช่วงจังหวะนี้นะเขาส่งผลมาว่าอาจจะต้องทำงานเป็นทีมเงี้ยนะถึงแม้จะมีความกดดันต่างๆนานาเข้ามามีปัญหาอุปสรรคนะครับเกิดขึ้นนะแต่การทำงานเป็นทีมเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ดีอยู่นะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับรวมถึงว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราจะต้องไปพบเจอผู้คนเยอะๆมากๆเลยนะครับก็ยังถือว่าเป็นส่วนที่ดีนะให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเอง ทีนี้นะครับ มันมีดาวอยู่ดวงหนึ่งนะครับในช่วงจังหวะของเดือนกันยายนเนี้ย นะเขาเดินผิดเพี้ยนนะผิดปกตินิดหนึ่งนะครับทำให้ว่า ชาวราศีสิงห์นะครับมีเกณฑ์การเจ็บป่วยนะมีเกณฑ์การเกิดเคราะห์นะจาก คนรอบข้างคนรอบตัวเกิดขึ้นได้นะถ้าเจ็บป่วยเนี่ยก็แค่ว่าเราเดินทางไปพบแพทย์พบหมอ นะหรือบางทีมีหมอมีแพทย์นะ มาหาที่บ้าน เช่นกลุ่มเกี่ยวกับโรคเส้นโรคประสาทอะไรเงี้ยนะมันถึงไม่ใช่เป็นโรคประสาทแบบบ้าบออะไรไม่ใช่นะเป็นโรคประสาทแบบว่าต้องนวดต้องอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีพวกหมอพวกแพทย์มาได้นะรวมถึงว่าเราไปพบหมอพบแพทย์เนี่ยนะครับยังคงมีเกณฑ์นะเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้นะแต่ก็ ค่อยๆจางลงค่อยๆจางลงนั้นแสดงว่าโรคภัยไข้เจ็บของชาวสิงห์เองก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นนะครับก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็เคราะห์นะครับจากในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะเพราะว่าดาวมันดึงไปทำงานร่วมกันใช่ไหม พอยิ่งมากคนก็ต้องยิ่งมากความนะในส่วนนี้นะครับระมัดระวังการมีปากเสียงวาจานะครับทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานทะเลาะกับแผนกข้างๆเนี่ยนะครับทะเลาะกับเพื่อนร่วมทีมได้นะในส่วนของเดือนกันยายนนะครับแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยนะมันก็จะค่อยๆคลี่คลายออกไปนะครับเราก็ใช้หลักเหตุผลเพราะพระรหัสนะครับยังคงส่งผลดีนะดวงชะตาให้กับชาวสิงห์อยู่นะดังนั้นก็ต้องใช้หลักเหตุผลนะครับหรือว่าถ้าจะต่อสู้แข่งขันกับใครนะเพราะมันมีดาวของความขัดแย้งนี่มีดาวของการแข่งขันเข้ามานี่นะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวหรอกว่าเราจะแพ้นะเพราะว่าในส่วนครึ่งแรกเนี่ยนะครับของเดือนกันยายนดาวพระอาทิตย์นะครับดาวเจ้าเรือนรักของชาวสิงห์เองเนี่ยยังคงยืนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับคุ้มโทษคุ้มภัยนะมาช่วยเหลือทำให้เรามีจิตใจนะที่แข็งแกร่งนะครับสู้ใครก็จะสามารถเอาชนะได้ง่ายนั่นเอง มาดูในส่วนของความรักกันบ้างนะครับ ความรักเนี่ยนะ เดี๋ยวจะค่อยๆปรับฟื้นขึ้นนะเดี๋ยวจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะเพราะอย่างไรก็ดีเนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับที่โคจรอยู่ในเรื่องของภพปัตตนิเนี่ยนะของเรือนชะตาเนี่ยนะครับ เสาร์ก็ทำหน้าที่เสาร์นะทำหน้าที่บางทีถ้ามีคู่อยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของ การใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันนะครับจนเป็นเหตุให้แบบว่าหงุดหงิดต่อกันทะเลาะต่อกันได้นะในเดือนกันยายนนี้แต่ถ้าสำหรับคนโสดล่ะนะสำหรับคนโสดเนี่ย ดาวเขาก็เอื้อประโยชน์ถึงกันนะทั้งดาวราหูดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็จะสามารถนะพัฒนาความสัมพันธ์นะครับให้มันแน่นแฟ้นขึ้นนะเช่นจะมีเกณฑ์แต่งงานเกิดขึ้นนะเริ่มมีคิดการวางแผนกันแล้วในอนาคตจะทำยังไงให้รากฐานนะครับของความรักของเรานั้นมั่นคงขึ้นนะแต่ถ้ามันมีช่วงจังหวะงอนกันไปบ้างเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องกลัวไปนะเดี๋ยวก็จะสามารถนะครับกลับมาคืนดีต่อกันและกันได้นั่นเองครับ
ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนให้กับทุกๆลัคนาราศีพบเจอแต่ความรักที่ดีความสุขจากมิตรและก็มีความร่ำรวยเข้ามาตลอดทั้งปี 2566 นี้ครับ